ขนฟางขนฟางมาเอาไว้อะตอน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาแลงเข้าดาวกันเด้อ
ขนฟางแล้วแล้วก็สิไปโจมเหยาะอยู่ท่าน้ำไปกินข้าวเที่ยงกันปะไปโจมเหยาะนำกันบัดนี้
โจมเยอะอู้ แส อุ้ยมันล่มบ่มือนี่อยู่กุ้งเลยบ่เข้า แสอู้ โอ้ ให้ว่าบ่ได้ก็ได้เด้อแต่ว่าทำอะไรสมวดก่อน
เบื้องนี่
อีหยังนั่นกินได้บ่นั่น
มันเป็นสตือของน้ำเอาถึงมาสิ เบื้องพี่เอาไปขายนะครับกิโลละ300ให้ส่งกัน
ต่างคนต่างขมักเขม้นในการ <laughs> เตรียมวัตถุดิบคืนนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บ้านหลังไหนเพิ่นก็จะเข้าดาว
ไปเข้าดาวนี่
เราก็จะเข้าดาวบนข้างบนบ้านหลานสาว
ไม่เตียน
มันกินได้บอกล่ะ
ก็ได้
ฟังพุ่นก็พ่อฟังพุ่นเด้
เอาไป
เด็กๆเล่นน้ำกัน จุ้ม เชื่อ เออโดนห้ามอย่าไปใกล้ยอ อ้า
รางวัลมาราธอน รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
รางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง ในเด็กชายเกม
เย้
ว่ายน้ำชนะเลิศ ว่ายน้ำชนะเลิศเข้าไปด้วย เข้าไปด้วย ว่ายน้ำชนะเลิศ <laughs> อ่ะ
ทองครับ
เข้าดาวเขาเรียกอะไรเอ่ยโอ
เขาเรียกสร้อยทองเพ้ชรนิลแสนครับ
นี่หลังจากไปยกมาแล้วข้าวเที่ยงของเรา
สด
นี่ ของแท้มันต้องอยู่ตรงนี้ สุดยอด
ลูกบ่ลูก นอนต่อบ่
เถียงหน้าบันเจิดน้องว่าจะนอนเข้า
ติ๊บหนึ่งแบบมันจะไม่ใส่สองติ๊บเลยติ๊บเงี้ยเงี้ย
บินเดียวบินเดียว
เปล่าถ่ายคลิปมากินก่อน
มันบ่เย็นได้ก็เสียบเด้ บ่เอาต้องแจนะมันส่งอะไร
แล้ว ผู้เดียว
บัดนี้นั่งรถบัสมาฮอดกาฬสินธุ์เลยเห็นบ่
นี่ไงคนนึง น้องเยอะๆ ยังว่าอยู่
น้องสาวมายุราบ่ โอ้ แปลงร่างกันนะทหาร
ใช่ เดี๋ยวผัวเรื่อง เชื่อบ่ได้ใส่ ยังมีใส่น้ำตาล
นี่ก็คือเชฟอาชิ เชฟ อ้าว ผู้สาวดอกบาน อ้าว ของแท้ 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 ของแท้
ไปเข้าห้องน้ำ เออ นี่เด้เตาอุ่นแก๊ส
มื้อบ่เทศกาลน่ะ ปาดมาดีดีเด้ บัก
บ่ได้ออกไป บ่ได้ออกไป มันสวย บ่ได้ออกไป มันค่ำเด้
มาเบิ่งแม่บักชีงามอันทุกคน บ่อยากเห็นแม่บักชีงาม เชียร์ เบิ่งแม่บักชีงาม เบิ่งแม่บักชีงามนี่ เดี๋ยวลูกมันอยู่นี่นะ
ลูกยังหล่อปานนี้ แม่บ่งามบ่ได้
นี่แม่
แต่ตอนนี้เบิ่งแม่ก่อน
นี่
เบิ่งแม่ก่อน
ของแท้นี่ ของไผ อันนี้ของไผ นี่ของแท้
ลูกหล่อปาน
เฮ้เฮ้ สวัสดีปีใหม่ 2025 สวัสดีปีใหม่ 2020 สวัสดีปีใหม่ 2025 สวัสดีปี 2025 เย้เย้ สวัสดีปีใหม่นะคะคนไทย สุขภาพแข็งแรง อยู่อายุยั่งยืน 2025 ขอให้ปีใหม่ 2025 โอ้ย หนาวแฮง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ 2025 สุขภาพแข็งแรงนะคะ เย้ คน 2025 สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ สวัสดีปีใหม่นะกรมเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง อายุยั่งยืน อยู่กับลูกหลานโดนๆ ปี 2025 อ้าว 2025 แล้วสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ 2525 สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ Happy New Year เย้
เด้อที่ค่อย
เออ นั่นล่ะ เห็นบ่
ไป 2 มกราถึงสามตัวตรงๆ เด้อ
ไปเลย ปล่อยเลย เออ ปล่อย ว้าว